บ้านใครหนูเยอะแล้วก็ชอบมากัดกินข้าวมากัดกินถุงข้าวของเราทำให้ข้าวของเราเสียหายค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เพนมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ บ้านใครที่เก็บถุงข้าวแบบบ้านเราบ้างคะเก็บไม่มียุ้งไม่มีฉางค่ะ เก็บแบบใส่ถุงแบบนี้ปัญหาก็จะเกิดคือว่าหนูชอบมากินข้าวของเรามากัดถุงข้าวของเราทำให้ข้าวของเราเสียหายค่ะ วันนี้เพนมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆด้วยงบนิดเดียวค่ะ เป็นวิธีง่ายๆค่ะ ไปดูวิธีขั้นตอนในการทำของเพนได้เลยนะคะ เป็นวิธีการทำง่ายๆจ้า ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะนำขวดน้ำเปล่าแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีฟางนะคะ ฟาง ฟางแบบนี้ค่ะ เป็นฟางข้าวที่เราเก็บเกี่ยวใหม่ๆค่ะ เราก็จะนำฟางมาแล้วก็ขวดน้ำค่ะ จากนั้นเปิดฝาขวดน้ำออก ก็จะนำฟางมายัดใส่ขวดให้เต็มเลยนะคะ วิธีการยัดฟางก็ง่ายๆค่ะ เราก็จะจับฟางยัดลงไปในขวดแบบนี้เลยค่ะ จะยัดให้เต็มขวดเลยนะคะ การยัดฟางลงไปในขวดแบบนี้ก็ยัดง่ายง่ายจ้ะ ยัดไม่ยากเลยนะคะ เพราะเราจะจับฟางแล้วก็มาพับครึ่งแล้วก็ยัดลงขวดแบบนี้ค่อยบิดค่อยหมุนให้เต็มขวดเลยนะคะ เราจะยัดให้เต็มขวดค่ะ ใช้นิ้วมือดันดันลงไปแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าใครดันฟางลงไปไม่ได้ก็เอาไม้แหย่ลงไป หรือว่าเอาไม้ดันลงไปอีกก็ได้นะคะ ใกล้จะเต็มขวดแล้วค่ะ เอาฟางใส่เต็มขวดแบบนี้แล้วค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะนำไฮเตอร์นะคะ นำไฮเตอร์เป็นกลิ่นอะไรก็ได้ หรือว่าเป็นสีอะไรก็ได้ค่ะ มาเทใส่ขวดพลาสติกที่เรานำฟางมาใส่ลงไปนะคะ แล้วก็จะมีน้ำนิดหน่อยนะคะ น้ำเอามาเทใส่หรือใครจะเอาน้ำส้มสายชูก็ได้ เป็นน้ำก็ได้ค่ะ หาได้ตามครัวเรือนของเราค่ะ ค่ะก็จะใช้งบในปริมาณที่น้อยมากค่ะ นำไฮเตอร์มาเทลงขวดที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ การเทไฮเตอร์ของเราก็จะเทไม่เยอะค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ตามด้วยน้ำค่ะ น้ำสะอาดนะคะ หรือใครจะตามด้วยน้ำส้มสายชูก็ยิ่งดีนะคะ น้ำเราจะใส่ในปริมาณหนึ่งแก้วใหญ่ค่ะ พอเทแล้วก็จะได้ปริมาณครึ่งขวดแบบนี้นะคะ บีบบีบขวดนิดนึงนะคะ เพื่อจะทำให้ น้ำ ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปให้เปียกฟางให้หมดแบบนี้นะคะค่ะจากนั้นล่ะค่ะเราก็จะนำไปวางตรงที่มีหนูวิ่งมีหนูชุกชุมแบบนี้ค่ะนำมาวางตรงถุงข้าวแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับบ้านเราค่ะ วางแบบนี้ใครจะทำหลายๆขวดก็ได้นะคะ ทำหนึ่งขวดสองขวดสามขวดก็ได้ค่ะ เพนทำมาแล้วหนึ่งเดือนค่ะ รู้สึกว่าเห็นผล ก็นำ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาแชร์ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ใครทำแล้วได้ผลไม่ได้ผลอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นวิธีนี้ที่เราทำมาหนึ่งเดือน รู้สึกว่าหนูไม่มากัดถุงข้าวเลยค่ะ